ทีนี้วันนี้เนี่ยวัตถุประสงค์คือการว่าเราจะจัดกลุ่มให้สำเร็จให้ได้นะครับ เพื่อเป็นต้นแบบในการทำงานกับเกษตรกรทั่วประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่เอี่ยมนะครับ ผู้ใหญ่เอี่ยมขออนุญาตจากทั้งหมดที่ท่านได้รับฟังแล้วท่านมีข้อคิดอย่างไร ถ้าวันนี้นะครับจะมีการจัดกลุ่มโครงการเกษตร เพื่อมีเป้ามีธงหลัก คือทำมันอย่างไรให้ได้เกิน 5 ตัน โดยบวรจะเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงกลุ่มในการค้ำประกันในการทำให้ได้ 5 ตันในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอเป็นภาษาอีสานดีกว่านะครับ ผมคนศรีเกษนะครับ ครับในการตั้งกลุ่มมั่นนะครับ ตอนที่ผู้ใหญ่วิสันนะครับ ได้เข้ามา หาผมนะครับ ลักษณะกลุ่มนะครับ คือสิให้เป็นแต่ละหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้นะครับของกลุ่มของบ้านห้วยยางทองนะครับ ของหมู่เก้า มีอยู่ประมาณ60ไร่นะครับ ผู้ที่เขาร่วมโครงการนะครับ ตอนนี้นะครับ ผู้ที่เขาร่วมโครงการนะครับ ผมลักษณะอยากให้เป็นแบบนี้นะครับ คือกลุ่มปลูกมันของบ้านห้วยยางทองนะครับ ของหมู่เก้า มีอยู่10ท่านนะครับ ที่เขาร่วมโครงการนะครับ คือกลุ่มเอา10คนนี่มาค้ำกัน เฮ็ดสัญญากู้ นะครับ คือ10คนนี่สิดูแลกันเองนะครับ ในแต่ละหมู่บ้าน ถ้าเขาไปตั้งกลุ่มร่วมในตำบลเลย มันยากในการดูแลนะครับ คือผม อยู่ในหมู่เก้าสิไปค้ำให้หมู่สี่ ผมก็เบิ่งนำบ่ได้นะครับ คือหมู่เก้าเฉพาะหมู่เก้าคือหมู่เก้านี่60ไร่ อนุมัติได้หลายปานใดนะครับบ่เงินกู้ นะครับ ตัวนี้สิง่ายกว่าในการดูแลนะครับ และโครงการก็สิขอดง่ายนะครับ เพราะว่าตอนนี้ มันจะเริ่มปลูกนะครับ เดือนมีนานี่ปลูกแน่นอนครับมัน เพราะว่าคาดว่าในข่าวพยากรณ์อากาศนะครับ วันที่10ถึง13ฝนสิมานะครับ แต่ว่าของผมนี่ปลูกแน่นอนครับ ตอนนี้เริ่มไถเริ่มปลูกเรียบร้อย บางคนก็ปลูกแล้วนะครับ แต่ว่าคือกลุ่มนี่คือของผมอยากให้เป็นลักษณะแบบนี้ คือดูแลเฉพาะของกลุ่มวันหัวยางทองนะครับ อยู่ใน60ไร่นะครับ แต่ของหมู่2ก็เป็น100ไร่จังซี่นะครับให้เป็นแต่ละหมู่ไปให้ผู้ใหญ่ รับผิดชอบ ครับแล้วตั้งกลุ่มขึ้นมาว่าสิไปเป็นตัวท่านรองประธานหัวหน้ากลุ่มนะครับ ให้ ทั้งธกสทั้งหัวหน้านะครับ ให้เขาร่วม ว่าเป็นไปได้บ่นะครับ เพราะว่าหนี้เก่าหนี้เสียมันก็หลายนะครับ เพราะว่าลูกค้าผู้หนี้เสียก็มีนะครับ ผู้ที่บ่ได้ใช้แต่ว่าก็จะปลูกมันนะครับ คือถ้ากลุ่มรับรองกันเอง ทั้งธกสอนุมัติได้บ่นะครับ เพราะตั้งไว้ 4,500 ต่อไร่นะครับ พร้อมดอกเบี้ยอีกถ้าว่าเป็นหนี้แบบนี้ มันก็สิเป็นการ เสียสิทธิ์อีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าลูกค้าเคยเสียดอกร้อยละ8 บาทก็เสีย8 บาทนะครับตอนที่โครงการนี่เขามาคุยนะครับเขามาพูดคุยกันนี่คือ ดอกเบี้ยอยู่5 บาท 25 ตังค์แต่ว่าเขาสิมาเก็บในกลุ่ม อยู่ประมาณ7 บาทจังซี่ ก็อยู่ในกลุ่มก็ยังยอมรับได้นะครับถ้าให้ลูกค้าแต่ละคนไปเสียตามดอกเบี้ย ที่เขากู้มา8 บาท 9 บาทจังซี่นะครับ นี่คือก็สิทดหน่อยลงผู้ที่เขากลุ่มนะครับ ถ้าว่าเอา8 บาทเอา ถ้า 4,500 บวก8 บาทไปอีกนะครับเขาก็สิถอยออกเขาก็สิบ่เข้าร่วมโครงการจังซี่นะครับ หนึ่ง
ดอก สิเอาเป็นดอกมาตรการของกลุ่มเลยแม่นบ่
ครับตอนนี้คือตอนพี่วิสันกับพี่น้อยเนาะครับเขามา เขียนโครงการที่แรกนะครับตอนนี้ผมก็ได้แจ้งแบบนั้นคือมาประชุมที่แรกก็ว่าแบบนั้นนะครับ คือมาประชุมอยู่ของหมู่11หมู่2หมู่9ก็ดีนะครับบอกเป็นแบบเดียวกันเบิดนะครับเพราะว่าคือโครงการนี้เขามานี่คือดอกเบี้ย5 บาท 25 ตังค์นะครับแต่ว่ากลุ่มนี้สิมาตั้งใหม่คือเอา6 บาท 7 บาทกันแล้วแต่ของกลุ่มแต่ละหมู่บ้านที่ตั้งกันมาค่าดำเนินการนะครับ
เอาเป็นดอกเบี้ยของกลุ่มเลย
ครับเอาดอกเบี้ยของกลุ่มคือตอนนี้นะครับ
บ่เอาดอกเบี้ยธ.ก.ส.แต่ละบุคคลนี่เป็นเกณฑ์
บอกครับตอนนี้คือผมอยากให้เป็นลักษณะแบบนี้คือกลุ่มมันต่างหากเลยครับกลุ่มธ.ก.ส.ต่างหาก คือกลุ่มปลูกมันในของวันหัวยางทองหมู่เก้านะครับมีอยู่20 คนหรือว่า30 คนก็ช่างคือเอาเฉพาะของกลุ่มวันหัวยางทองมาตั้งประธานขึ้นมารองประธาน เฮ็ดอะไรอีกเฮ็ดเสนอโครงการเข้าไปกู้ยืมเงินจากธ.ก.ส.นะครับแล้วผู้เห็นชอบก็คือ หัวหน้าโครงการปลูกมันนะครับเห็นเขาร่วม ว่าอนุมัติสิได้เท่าใดของบันหัวยางทองนะครับตอนนี้ผมได้คุยกับไทบ้านเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ละหมู่บ้านก็สิคุยเป็นแบบเดียวกันเบิดนะครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ก่อนอื่นขอเชิญกราบเรียนเชิญท่าน นิตินันท์นะครับ มารานนท์นะครับ มาโชว์ตัวยืนยันว่าตัวจริงเสียงจริงกลับมาแล้วก็จะมาดูแลโครงการนี้ต่อหลังจากท่านไปดูแลโซนล่างเสร็จแล้วจะทางท่านผู้ใหญ่หมู่สองได้มาแสดงความคิดเห็นนะขอเพื่อกระชับเวลาขออาจารย์ธนแป๊บช่วยกันช่วยกัน เสร็จแล้วท่านอาจารย์จะได้สรุปให้มันจบคราวเดียวเกรงใจพี่น้องว่าใกล้เที่ยงและเกรงใจเจ้าที่ธ.ก.ส.ด้วย แต่ ทั้งหลายทั้งมวลต้องทำใจเชิญครับ สั้นๆนิดเดียว บังคับ
ครับสวัสดีครับ ก็ผมก็มาเดินอยู่บนน้ำหนาวนี่ก็เป็นเวลา2 เดือน2 เดือนกว่าแล้วนะครับที่ บรรยายให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับทราบถึงโครงการนะครับแล้วก็ผลผลิตที่เราจะได้รับนะครับทั้งหลายทั้งมวลนะครับ ถึงจะมีโครงการดีนะครับมีปุ๋ยดีมีท่อนพันธุ์ดีมีวิทยาการดีนะครับ แต่ทั้งหลายทั้งมวลขึ้นอยู่กับตัวของเกษตรกรด้วยนะครับในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ นะครับตรงนี้เป็นสำคัญ นะครับผลผลิตจะได้ดี หรือไม่ นะครับอยู่ที่ตัวของเกษตรกรด้วยว่าวันนี้เราปลูกแล้วเนี่ยถ้าเราปล่อยให้เทวดาเลี้ยงโดยเราไม่ดูแลมันเนี่ย มันก็ได้ผล ไม่ได้ตามที่เราตั้งเป้าไว้นะครับฉะนั้นเนี่ยผม ในฐานะที่ผมเป็น ผู้ดูแล ส่วนของพื้นที่น้ำหนาวนะครับผมฝากไว้นะครับฝากไว้เลยว่าวันนี้ถ้าเราปลูกแล้วเนี่ยเราเอาใจใส่ดูแลนิดนึงนะครับในเรื่องของ ผลผลิตที่เราจะได้รับกลับคืนมานะครับวันนี้เราเหนื่อย นะฮะ ถึงเราจะเหนื่อย แล้วผลผลิตที่มันได้รับมาออกมา10ตัน15ตันเนี่ย ผมว่าวันที่เราได้เก็บเกี่ยวเนาะ วันที่เราได้เก็บเกี่ยวเราจะ มีความภาคภูมิใจนะครับ ก็ ฝากไว้เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับในเรื่องของการดูแลนะฮะส่วนผมเนี่ยก็จะต้องมาตรวจแปลงของท่านนะครับเดือนหนึ่งหรือว่า2เดือนต้องเข้าแปลงของท่าน1ครั้งแน่นอนนะครับ นะฮะผมฝากไว้นะครับโครงการดี ผลผลิตดี ตัวเราก็ต้อง ดีด้วยครับขอบคุณครับ
แหม รู้จักกันหลายคนแล้วนะครับ อีกท่านนะครับ เพื่อกระชับเวลา ขอกราบเรียนเชิญท่านสมพิษพรหมผารานะครับ เพื่อได้กล่าว ความเห็นชอบแล้วว่าโครงการส่งเสริมทิศทางเป็นอย่างไรเชิญครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ สำหรับ โครงการนะครับมันแก้จนตามที่ทางท่านผู้ใหญ่นะครับประชาสัมพันธ์มา หลายเดือนนะครับท่านก็เข้ามาประชุมหลายครั้ง แต่ทีนี้ผมว่า ต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันแบบที่ผู้ใหญ่หมู่เก้า นะครับได้พูดมาสิ่งไหนที่มันเป็นประโยชน์ กับชุมชนสิ่งไหนที่มันเป็นประโยชน์กับชาวบ้านมีรายได้ของผมไม่ขัดนะครับเอายังไงเอาด้วย นะครับแต่จริงๆแล้วสมาชิกหมู่ที่2นะครับมาก นะครับแต่เข้าประชุมวันนี้ คงจะติดธุระนะครับดังนั้น ในโครงการดีๆแบบนี้นะครับผู้นำก็ต้องสนับสนุนนะครับแต่ต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันแต่ละหมู่ นะครับต้องวางมาตรการโครงการอะไรต่างๆแบบทางหมู่เก้า ในความคิดของผมนั้นสิ่งไหนเป็นประโยชน์ของชุมชนหมู่บ้านนั้นผมเอาหมดแต่ ที่เข้ามาสมัครเป็นสมาชิกนั้น ไม่รู้ว่าจะมาตามใบสมัครหรือไม่นะครับเพราะว่าตรงนั้นต้องรอถามทางเกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการ ทั้งหมดยอดที่
25 ราย
ครับหมู่2 25 รายที่เข้าร่วมโครงการและ มีสมัครใหม่ก็เยอะนะครับประมาณ 6-7 รายนะครับแต่วันนี้ก็คงจะไม่ได้เข้าร่วมประชุมเพราะว่าบางท่านก็ติดธุระ นะครับสำหรับผมแล้วในโครงการดีๆแบบนี้ผม ก็อยากให้พี่น้องนะครับทุกท่านเข้าร่วมโครงการเพื่อเป็นประโยชน์รายได้ให้กับชุมชนนะครับผู้นำไม่ขัดขวางนะครับก็จะช่วยเป็นมาตรฐานเดียวกันของหมู่อื่นอย่างนั้นนะครับผมก็มีความคิดแบบนี้ครับขอบคุณครับ
นะครับ <coughs> เวลาใกล้เที่ยงเพราะฉะนั้นในเรื่องขั้นตอนต่อไปก็จะต้องเป็นทางฝ่ายท่านอาจารย์นะครับจะได้ สรุปแล้วก็จัดระบบในเรื่องของวันเนี้ย เรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรจะมานะครับขอกลับไปเชิญครับ
ขอบคุณครับขออนุญาตสรุปเลยนะครับขออนุญาตกล่าวรายงานถึงท่านผู้จัดการสสสาขาน้ำหนาวพิรมพานะครับขออนุญาตสรุปในโดยก่อนที่จะสรุปว่าท่านผู้นำคิดยังไงนะครับในผู้ใหญ่บ้านขออนุญาตโหวตอีกนิดหนึ่งครับว่าพี่น้องเกษตรกรที่เป็นตัวแทนที่นั่งอยู่นี้เห็นด้วยไหมครับกับการจัดกลุ่มขอยกมือโหวตหน่อยครับ ขอบคุณมากครับก็แสดงว่าพี่น้องเกษตรกรเห็นด้วยนะครับแล้วก็ขอกล่าวขอบคุณท่านผู้นำท้องถิ่นทุกท่านนะครับที่ขึ้นมาวันนี้ไม่ว่าจะเป็นท่านประธานพงศักดิ์ท่านผู้ใหญ่เอี่ยมแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ สมคิดแล้วก็ผู้ใหญ่วิสันนะครับซึ่งเป็นตัวแทนก็ผมได้รับคำยืนยันนะครับโดยเฉพาะพี่ชัยชาญที่ได้ไปยืนคุยข้างหลังว่าผู้นำก็พร้อมแล้วนะครับวันนี้เกษตรกรพร้อมที่จะช่วยเหลือดูแลกันเองผู้นำก็พร้อมนะครับที่ว่าวันนี้เมื่อสักครู่นี้ผู้ใหญ่สมคิดก็บอกว่าขอให้เป็นมาตรฐานเดียวกันบวรเองก็พร้อมนะครับกลุ่มที่บวรจะมาเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงนะครับขอสร้างความมั่นใจผู้ใหญ่สมคิดอีกนิดหนึ่งนะครับว่าบวรจะไม่ทอดทิ้งกลุ่มนะครับเราจะดูแลจนกระทั่งขุดมันเพื่อให้เกิดการชำระหนี้นั่นหมายความว่ากลุ่มไม่ติดหนี้ติดสินธกส.นี่เป็นคำสัจจะและยืนยันนะครับนอกจากจะเป็นสัจจะและยืนยันจะมีการทำงานเป็น หลักฐานข้อที่2และมีสัญญาเป็นหลักฐานข้อที่3อีกด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มที่จะจัดตั้งนี้นะครับมีความมั่นคงตั้งแต่ก่อนจัด นะครับผมหวังว่าวันนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะได้รับประโยชน์คือผู้ใหญ่ทุกหมู่บ้านนะครับพร้อมที่จะจัดตั้งกลุ่มนะครับแล้วผมจะได้ขออนุญาตกล่าวนำแผนงานนี้ปรึกษาผู้ใหญ่วิสันเพื่อจะขอโอกาสเข้าพบพี่พงศักดิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผมจะทำไงได้พบกับผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับผมเชื่อว่าเกษตรกรทุกหมู่บ้านพอเห็นวัสดุและต้นพันธุ์มาจะเกิดแรงตื่นตัวต้องการขึ้นอีกเยอะกว่าใบสมัครที่เราได้ส่งมาอยู่แล้วนี่เป็นธรรมชาติของทุกที่นะครับแต่ผมขอให้สัจจะต่อผู้ใหญ่บ้านทุกท่านนะครับเมื่อกลุ่มเกิดขึ้นแล้วผมจะลงพื้นที่ด้วยตัวเองนั่นหมายความว่าการบรรยายจะต้องเป็นรูปแบบนี้เท่านั้นความว่ารูปแบบนี้คือให้ข้อมูลความรู้ให้เกษตรกรมั่นใจและสมัครใจด้วยตัวเองนะครับนี่คือสัจจะในการทำงานร่วมกันกับกลุ่มเพราะฉะนั้นกลุ่มไม่ต้องระแวงนะครับ วันนี้ไม่มีการบังคับถูกต้องไหมครับเป็นการบรรยายให้สมัครใจด้วยตัวเองนะครับแล้วก็มาขอความเห็นต่อท่านผู้ใหญ่ ผู้ปกครองส่วนท้องถิ่นก็เห็นต้องกันว่าอยากจะขอจัดกลุ่ม แต่จัดกลุ่มอย่างไรนะครับ จะผ่านเงื่อนไขของธกสหรือไม่นะครับ ผมมีหน้าที่นำเสนอท่านผู้จัดการลำพานะครับผู้จัดการลำพาเนี่ยนะท่านเป็นผู้บริหารนะครับธกสซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐแน่นอนนะครับ ทุกหน่วยงานก็มีกฎระเบียบและข้อบังคับของตัวเอง ถ้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่ผ่านเพราะอะไรอันนั้นไม่เกี่ยวข้องนะครับ แต่เราจะไม่ก้าวล่วงการทำงานของท่านผู้จัดการ วันนี้ท่านผู้จัดการให้เกียรติเรามาเป็นสักขีพยานนะครับ ว่าทางธกสพร้อมจะสนับสนุนการจัดกลุ่มที่สอดคล้องและถูกต้องตามนโยบายเท่านั้น เข้าใจตรงกันนะครับ ส่วนบวรจะรับหน้าที่ในการประสานเมื่อสักครู่ผู้ใหญ่บอกว่ามันต้องมีการเขียนจัดตั้งโครงการ ผมจะขอรับอาสานะครับ ในการสร้างแบบฟอร์มเป็นมาตรฐานเดียวกันทุกหมู่บ้านนะครับ โดยจะปรึกษากับผู้ใหญ่วิสันนะครับว่าในกลุ่มเนี่ยทางธกสต้องการให้มีรายชื่อกรรมการรองประธานเฮรัญญิกนะครับกี่ท่านกี่หน่วย เกษตรกรสมาชิกเบื้องต้นกี่ท่าน ผมจะขอรับเงื่อนไขนี้ แล้วผมจะรับประสานงานร่วมกับ ทุกหมู่ เห็นดีด้วยไหมครับ จะได้ไปทิศทางเดียวกันดีนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ ผมจะนำเสนอกลุ่มนะครับ ไปทางผู้จัดการลำพานะครับ พอท่านผ่านการพิจารณาแล้ว ผมจะลงทุกพื้นที่ด้วยตัวเองอีกครั้งดีไหมครับอย่างนี้ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เราจะเกิดขึ้นได้ทันก่อนปลูกมันเดือนมีนาคมแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เองไม่ทราบว่าพี่ลำพามีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ผมคงจะจบเพียงแค่นี้ แล้วก็ผมจะเริ่มทำงานกับผู้ใหญ่วิสันและท่านประธานพงศักดิ์นะครับ ในการจะเข้าพบผู้ใหญ่บ้านให้ครบทุกหมู่บ้านนะครับ แล้วก็หมู่บ้านไหนเห็นชอบด้วยไม่เห็นชอบด้วย ผมจะร่างแบบฟอร์มให้เป็นแบบเดียวกันนะครับ จะกี่หมู่ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับหมู่บ้านเห็นชอบด้วย แล้วก็ส่งมอบให้ทางท่านผู้จัดการถูกต้องนะครับ แล้วถ้าผู้จัดการเห็นชอบกลุ่มใดหมู่ใดนะครับ เราจะดำเนินการในการ จัดอบรมหมู่กลุ่มนั้นหมู่นั้น แล้วก็ทำตามขั้นตอนต่อไป เข้าใจตรงกันนะครับท่านครับกราบขอบพระคุณพี่ลำพากราบขอบพระคุณท่านประธานชมรมผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่พงศักดิ์ผู้ใหญ่ทั้ง3หมู่นะครับนั่งอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องเกษตรกรทุกท่านพี่ลำพามีอะไรเสริมไหมครับ ถ้าไม่มีงั้นขอกราบปิดการประชุมและขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ